วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปทำ beef wellington กันกูมาทำอะไรที่นี่ไอเวน
ทำอะไร
บี้มัน
ผมบีบขั้นตอน
ผมทำไมบี้ไม่ได้วะ
ต้มก่อน บ้านเนี้ยไม่มีจิ้งจกเลยไม่มีสองหางเขาบอกจิ้งจกสองหางให้โชคเขาหวยถูกกันยกใหญ่กูก็เลยไปซื้อเรียบร้อยเพื่อน
ออก ถูกกันเหรอ
โดนแดกดิ
สอง เฮ้ย ของที่เราทำเองแม่งอร่อยขนาดนี้เลยวะ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคน เรื่องของเรื่องอ่ะผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งทุกคนเป็นคลิปของพี่บูมทลิตซึ่งผมเป็น FC เขาอยู่แล้ว แล้วผมก็ไปเห็นคลิปมันเป็นคลิปที่เขาพาไปกิน beef wellington ทุกคน เฮ้ยเราก็นั่งคิดว่า เฮ้ยเมนูเนี้ยเราเคย develop กันอยู่ใน nursery gang ทุกคนตั้งแต่แบบโอ้โหทำแล้วกินไม่ได้จนแบบทำแล้วอร่อยทุกคนนั่นแหละทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปทำ beef wellington กันก่อนอื่นต้องไปซื้อวัตถุดิบก่อนไปเลยไป มาเจอไอ้ท็อปแล้วทุกคน
สวัสดีครับ
เราซื้ออะไรแล้วบ้างวะ
เกือบหมดแล้วเหลือเนื้อกับแป้ง
มึงหยิบใหม่ได้ไหมเราหยิบใหม่ได้ไหมวะเพื่อ production เว้ย
ได้
อันนี้ไม่ใช่ฟุตเก่านะทุกคน เนื้อแล้วมันอยากกินเนื้อย่างเว้ย
สวัสดีทุกคนนะครับ
นัดกี่โมง
นัด4 โมงมาก่อนด้วยอ่ะ
4 โมง
มาก่อนด้วยอ่ะ
4 โมง
กูเลื่อนแล้วไง
4 โมง มึงเลื่อนกับกูไงมึงไม่ได้เลื่อนกับมัน
อ้าวเอาเหรอ
พี่เป๋ครับพี่เป๋ไปทำอะไรมาครับพี่
ผมแค่หมุนตัวเท่านั้นแหละครับ
หมุนตัวอะไร
แต่ขาไม่หมุนครับ
บอกเขาไม่ดีว่าไข่มันล้าง
ไข่มันใหญ่ช่วงนั้น
ใช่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 
ใหญ่แต่ไข่บวม
ใช่
อะไรเนี่ย ครับแล้ววัตถุดิบในวันนี้นะครับเชฟเดี๋ยวเราจะไปเลือกเนื้อกัน
เราต้องใช้ tenderloin วันนี้ถูกต้องไหม
ใช่กูกำลังแบบให้มันดูยิ่งใหญ่ให้แบบทุกคนสงสัยว่าเฮ้ยมันคืออะไรใช่ tenderloin
จริงๆแล้วใช้เนื้ออะไรก็ได้ทุกคนแต่ว่าให้เลือกส่วนเป็น tenderloin นะ
กูว่าเจนดีนะ
เอาลองดูอ๋อเหรอก็ลองดู
หมายถึงทีมบอลอ่ะอาจารย์ทีมบอลดีแต่ก่อน <laughs> กูจ่ายเปล่า
อันนั้นคืออะไร
กูจ่ายตังค์แล้ว
หารกันดิ หารกันสิ
เฮ้ยเดี๋ยวหารกันอันนี้1,900ใช่ไหม
จ่าย
อืม
กู 200ถม200ที่เหลือของมึง
เออ
โอ้เยี่ยมเลย
ใช่ป่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ย
ครับ
บีบมาอันนี้น่ากิน
อะไรอีก ไอ้ท็อป
ไม่ผมสัมผัสแบบความนุ่มนวลของเนื้ออยู่
มึงทำอะไร ซูมหน้ามาคนเดียวเลยเนี่ย
เป็นยังไงวะ
อ๋อ
ซูมหน้ามาคนเดียวเลย ตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปทำ beef wellington ที่บ้าน
ครับ
ไป
เนี่ยหมอเหน่งนะต้องมาคนเป็นคนล้างจานนะครับ
ทำไมเจ๊ต้องมาทำงานหนัก
ในขณะที่เจ้าของบ้าน นี่มาเป็นตั้งเลยเผาก่อนหนึ่งดอกแล้วใครล้าง
กู
เพื่อนล้าง
มาทำอะไรที่นี่ไอเวน อ่ะทุกคนนี่จากที่เราไปซื้อวัตถุดิบมานี่เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันต้องมีอะไรบ้าง
หนึ่งหลอด
2
ทิชชู่
ใช่
3
ครับแค่ละ
พวกมึงเล่นกันเลย
จริงๆวัตถุดิบที่
นั่นแหละ
เอาใหม่นะจริงๆวัตถุดิบสำคัญที่สุดเนี่ยคือสับปะรดครับถูกต้องใช่
น้ำยาล้างจาน
นั่นแหละทุกคนเราจะทำ beef wellington กันซึ่งอย่างแรกเลยก็คือเนื้อทุกคนเนื้อเนี่ยก็วันนี้เป็นของอะไรฮะ
ลืม
ของวัวครับ นิ่งเลย
เป็นไรวะเป็นอะไรวะ
ของ
อาร์เจนตินา
เออใช่
เนื้อของอาร์เจนตินาก็คือเป็น tenderloin ทั้งก้อนนี้เลยมีไทม์กับโรสแมรี่ของเนื้อแล้วก็มีนี่ Parma ham แล้วก็มีแป้งทุกคนแป้งนี้คือเป็นแป้งพายนะ
โคโดโมะ
แป้งพาย <laughs> นี่คือเป็นแป้งพายทุกคนส่วนพวกนี้ก็คือเป็นเดี๋ยวเป็นเครื่องเคียงแล้ววันนี้เราจะทำซอสเป็นแบบ
ครีม
ซอสครีมเห็ด ซึ่ง
มั่วๆเอา
เริ่มต้นเนี่ยเราต้องทำอะไร
เอา เราเอาเห็ดมาเอาตูดออกก่อนเขาเรียกตูดเขาเรียกโคน
เอาตูด
แล้วไอ้ตัวหัวมันที่จะเอาไงจะให้หั่นหน่อยไหมตรงเนี้ย
หั่นครึ่งหั่นสี่ก็ได้
หั่นครึ่งนะ สี่นะ
ทำไมต้องหั่นออกอ่ะ
เพราะเดี๋ยวเราจะปั่นครับ
แล้วนี้ถ้าไม่ใช้เห็ดอันนี้เราใช้เห็ดอันอื่นได้ไหม
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยมัน
มันต้องเป็นรสชาตินี้เท่านั้นครับ
มันจะเพี้ยนไปเลย
ใช่อาจจะใช้เห็ดหอมไหมล่ะยังไงล่ะก็เป็น beef wellington จีนแล้วแต่ชาติเลยว่าอยากกินชาติไหน
ใช่ ถ้าทำช้าก็ชาติหน้าทำเร็วหน่อยก็ชาตินี้
ใช่ ก็ชาตินี้โอเค
ปกติได้กินประมาณเกือบชาติหน้าทำประมาณ2 โมงกินประมาณตี 4
ก็เหมือนมึงอะนัดบ่าย 3มาบ่าย 4
กูเดินไม่ได้
นี่เป็นการทำครั้งที่เท่าไหร่
เยอะแล้วครับไม่อร่อยสักทีก็เลยทำเรื่อยๆแต่เสือกไม่เปลี่ยนสูตร เรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับสำหรับการ
แตกหนึ่งแอนเดอร์ซินไม่รับเย็บ
ล้าง เย
นี่เราเป็นการแบบเหมือนเป็นครัวของฝรั่งเศสทุกคนคือทุกคนจะมีหน้าที่แตกต่างกันแล้วก็เดี๋ยวเอามารวมเป็นก้อนเดียวเป็นไง
้ ทำไมวะ
ครับซึ่งไม่มีประโยชน์สักคนเลยครับตั้งแต่เกิดมา30
เราแม่ง อะไร
ปีเนี่ยมันไม่มีสาระอะไรหรอกนอกจากสาระเลว
นี่คือวิธีการใช้ที่ถูกต้องเหรอวะทำไมไหนบอกปั่นไม่เละไง
นี่เละเหรอ
ไม่จริงทุกคนอันนี้แล้วแต่ชอบนะปั่นหยาบหรือปั่นละเอียดก็ได้แต่ว่าให้มันแบบให้เล็กนิดนึง
อันนี้เราเลือกไม่ได้เราแล้วแต่
ปั่นหยาบนี่ปั่นไงปั่นให้ดูหน่อย โยนให้แล้วนะ
ปั่น โอ๊ย
คานเต็มโต๊ะไปหมดเลย
ปัญญา
วัตถุดิบหลักในวันนี้ก็คือ
เอา
เนื้อจากอาร์เจนตินา
เพื่อนโอเคป่ะ
นี่คือเนื้อที่เราจะใช้ทำ
ยังเลย
beef wellington นี่ก็คือชิ้นประมาณนี้พอ ตอนนี้เราเอาเห็ดลงแล้วทุกคนมีเห็ดหัวหอมใหญ่แล้วก็หัวหอมแดง3อย่างเดี๋ยวผัดให้มันงวด
เฮ้ย
จะเล่น
บ้านนี้ไม่มีจิ้งจกเว้ยไม่มีสองหางเขาบอกจิ้งจกสองหางให้โชค
เหรอแล้วเป็นไง
แล้วกู search เข้าเน็ตไปเจอ Lazada Shopee แม่งเอาไปใส่กรอบอะแล้วก็เขียนว่าขาย 2,000 ถึงแสนถึงแสนเลยนะเว้ย
จิ้งจกสองหางอะเหรอ
จิ้งจกสองหาง
บางทีมันเป็นจู่มันแบบบางตัวเนี่ยจู่มันใหญ่มากจนแบบใหญ่เท่าหางไงมึงเลยเห็นเป็นสองหาง
มันพิการแหละ
ก็น่าใช่
ไม่มันเป็นไปได้เป็นไปได้
แล้วพอ search ปุ๊บ มันในข่าวมันบอกว่าแบบชาวบ้านเห็นจิ้งจกสองหางในห้องน้ำขอหวยถูกกันยกใหญ่กูก็เลยไปซื้อ
ขอหวย ซื้อเลข
แล้วมึงซื้อเลข
21เพราะสองหางมีตัวหนึ่ง
แล้วออก <laughs> ถูกกันเหรอ
เรียบร้อยเพื่อน โดนแดกดิ
ออก57ไอเวน
กูไล่ฆ่าอยู่นะอยู่ไหน
อะไรนะมันบอกว่าจานนี้ห้ามทำเค็มมากเพราะ
เห็ดนี้ไม่ควรเค็มมาก
ใช่เพราะไอ้ปาม่าแฮมมันเค็มอยู่แล้ว
เพราะว่า
พูดถึงไง
เอา
เฮ้ยเป็นไรวะเฮ้ยเอาวะเฮ้ยพอวะ
โอ๊ยประกัน
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาไปเพื่อนไปนี่ขาเป๋ต้องพาเพื่อนไป
โอ้ยมึงเล่นอะไรใหญ่ขนาดนั้น
ดูหน้ามันจริงจังมากดูหน้ามันสูงได้ไหม
นี่คือแอบมาทำอะไรคนเดียว
อันนี้ครับเตรียมเครื่องพาสต้าให้มันครับคือถ้าเราไม่มาทำเนี่ยไม่เสร็จสักที
แล้วเป็นพาสต้าอะไรอะมักกะโรนีเหรอ
เป็นมักกะโรนีเป็นมักกะโรนีครีมซอสครับเดี๋ยวจะย่างเนื้อโปะลงไปข้างบนแล้วเดี๋ยวจะมี truffle paste ลงไปในมักกะโรนีด้วย ไม่ได้ซื้อนะขโมยบ้านเขา
รู้มือไร่ไม่แก้หน่อย
รู้หรือไม่
ว่าโรสแมรี่ ที่อยู่ในซุปเปอร์ไปชำแล้วขึ้นนะครับเอาโรสแมรี่มาเอาตรงนี้ออก เป็นอย่างนี้
แล้วก็ไปปัก
เสร็จแล้ว เราตัดเฉียงตรงนี้นิดนึงแล้วก็เอาไปปักแล้วก็ขึ้นเลยปักดินแล้วขึ้นเลยแต่ว่าต้องใส่ไอ้ดินที่มันเป็นแบบสำหรับต้นกล้าแต่ผมทำแล้วตายห่าหมดครับ
นี่เรามาเตรียมเนื้อนะ อันนี้คือเราเดี๋ยวกริลปิดผิวมันก่อนให้แบบว่ามันกักเก็บความชุ่มชื้นอยู่ข้างใน
หอมมาก
หอมมากนะถ้าปล่อยไปสักพักจะเป็นหอมไหม
จะกลับได้เมื่อไหร่
ก็ทำเสร็จแล้วก็
ยังไม่เสร็จเลย ตะกล้องไล่ละกูไปแล้วเพื่อน ตะกล้องไล่
เอาฉันใช้คำผิดใช่ไหม
นี่
โอ้ยระวังข้อมือครับผมโอเค
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
มันจะได้โตใช่ไหม ตอนเด็กๆไม่เคยเล่นใช่ไหม
อันนี้เราสะอาดแล้วนะครับ ว่า
มันต้องเอาใหญ่ขนาดไหนอะเอาพอห่อเนื้อได้
ใช่ไม่ควรหนามากหนามากมันก็กลายเป็นแบบกลายเป็นพาย
ทำแทนหน่อยไหม
มามันต้องเป็นอย่างนี้นะดู
เฮ้ยเอาแล้วต้องเข้าแล้ว
เมื่อกี้มึงเอาอะไรชนกูเนี่ย
ค้าง
อะไรชนหลังวะ
อ๋อเข็มขัด
อ๋อเข็มขัด
เชื่อไม่มีเลย
ไม่มี
ได้
หนีแล้วเนี่ย หนีจะไปไหนเพื่อนหนีไปไหน
กูไม่เอาละ ตอนนี้หินเปิดแล้ว
บางเขาก็มีความสุขกับโรตีของเขา
เป็นผู้ชายที่จีบสาวเร็วเร็วเร็วขอช็อตนึงเร็วจีบเน่งเร็ว
กูไม่ใช่สิ้นไร้ไม้ตอก วันหนึ่งกูก็จะเป็นสะใภ้
ครีมมันจะกบ
นี่ทุกคนเราก็จะมันจะมีชั้นแป้งนะชั้น Parma ham ชั้นเห็ดเดี๋ยวใส่
อันนี้ก็เอาไปห่อปั๊ม
เนื้อไว้ตรงกลางแล้วห่อม้วนไปอย่างนี้
แดง
ที่เราทำมาตั้งนานนะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วแค่นี้
นี่แล้วเดี๋ยวไปแช่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
จริงไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะครับ ช่องธรรมดาสักพักหนึ่ง
อันนี้คือ
ทำเป็นเครื่องเคียงครับก็คือเดี๋ยวเราจะต้มอันนี้ก่อนต้มเสร็จปุ๊บเราก็จะบี้มันแล้วก็จะเอาไปเสียในกระทะ
ทำอะไร
บี้มัน
ผมบีบขั้นตอน
ผมทำไมบี้ไม่ได้วะ
ต้มก่อน
อันนี้คือทำอะไรหนิง
บี้มันฝรั่ง
มีอะไรบ้างมีพริกไทยดำ
ไอ้ที่ช้อน
อ๋อไม่ต้อง
กับเกลือใช่ปะ
เกลือพริกไทยครับแล้วก็ชีสเลยกับน้ำมันกับ
แค่นี้เลย
olive oil ครับ
ไอขึ้นไอขึ้น
แล้วกล้องเพื่อนกล้องใคร
กล้องของปั๊มมาเยือนครับขอบคุณครับเพื่อนครับบ้านก็ยืมเขาใส่กล้องก็ยืมเขาเลยไม่มีอะไรของเราเลยยกเว้นไมค์
ลูกค้าเข้าได้ใช่ไหมคะ
ผมกำลังคิดอยู่ว่าใครจะเป็นลูกค้าคนแรกของช่อง nengnn
ฮะ
จะแบบเป็น special เลยใช่ไหม
ได้เป็น ใช่ผมจะเป็นสิทธิพิเศษรออยู่
ไม่น่ากินมาก
มันโอเวอร์ไหม
เอ้ยเป็นไงวะอย่างเงียบดีใจคอไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่ร้อนเหรอ
โอ้ย
ดี
คือมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นชีสที่ไหม้นิดนึงกลิ่นมันดีมากทุกคนรวมกัน
ปาปริก้า อะไรนะปาปริก้า
อันนี้นี่เดี๋ยวเราจะเอา beef wellington ออกมาจากช่อง freeze จริงๆต้องแช่ตู้เย็นนะแต่ว่าเรารีบก็เลย ใส่นี้แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปทำในหม้อทอดไร้น้ำมัน
นี่
180 องศา 15 นาทีทุกคน
ครับ
15 minutes later.
นี่
ยังไงนะมึงจะทำอะไรนะ
กลับข้าง
ต้องหา
มึงเชื่อเปล่าว่ามึงเชื่อไหมว่ากูจับได้
เอาจานเอาจานเอาจาน
เอาจานมา
โอเคอาจารย์ก็ได้
เอาจานมา
จานอยู่ไหนจานอยู่ไหน
เยอะไปบอก
จับไว้เลย
หนึ่งสองสาม
เย้เย้
ค่อยๆแล้วมันลุกกลับขึ้นอย่างนี้ไง
อ๋อโอเคแป๊บนึง จะเอาด้านนี้ขึ้นใช่ป่ะ
เออ
ไม่ใช่ก็มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
ไม่ต้องห้าม
เออใช่
ทุกคน มันก็หยิบขึ้นมา
ใช่ ก็ที่พยายามจะบอกไงว่าแม่งไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
ง่าย
เนี่ยฮะ
ชื่อกูหายไปแล้ว
อันนี้เดี๋ยวขวัญจะทำ
ขวัญจะทำครีมซอสค่ะ
ก็เริ่มด้วยหอมหัวใหญ่
ใช่หอมหัวใหญ่ให้มันหอม
อันนี้นิ่มๆนะ
ผัดเผ็ดให้มันแบบนิ่มขึ้น
โอ้โห
แล้วก็ใส่เกลือพริกไทย
ที่ผมทำอาหารเป็นเนี่ยผมจะเอาไว้ทำให้สาวๆกิน
สาวๆที่บ้านหรือเปล่า
แม่
เอาขึ้นมาได้เหรอเนาะ
ไม่เอาไม่เอา
หมดกันครับ
อุ้ยอย่าถ่ายมาทางนี้สิคะ
เฮ้ยเฮ้ย บัวลงไปแล้วก็คน ไอเหน่งแม่งคนเหมือนมันกลัวอะไรสักอย่างเนี่ย
โอเค พอได้ละ
มึงสอนกูลำกระบี่อะไรเนี่ย
อันนี้เหมือนริซอตโต้ มั่วชิบหาย
ก็เหมือนริซอตโต้อะ
ตอนนี้เรามีเนื้อที่เหลือจากที่ทำ beef wellington ไปเมื่อกี้แล้วก็เดี๋ยวจะมา grill สเต็กแล้วก็ไปทำกินกับมักกะโรนีเมื่อกี้
อย่างนี้ถูกต้องไม่ต้องซีเรียสนะอันนี้ก็ย่างธรรมดาทุกอย่างพร้อมใส่เข้าไปเลย ติ้งแล้วครับ
สุดร้อน ได้ไหม
สอง
นี่เสร็จสมบูรณ์แล้วทุกคน beef wellington ของเรามาเราหั่น
เปิดสอง
เฮ้ย
มันดีมันดี
มันต้องอย่างนี้
มีจะไปแทงใคร
ส่งเงินมาให้หมดเออยัง
อยากได้เงินทั้งหมดใช่ไหม
งงเงิน
ทั้งหมดเลยที่มี
เริ่มที่แครอทครับ
แครอท
ตัวท็อปแพงนะ
ขอซ่อมดิ
เค็มเค็ม ถ้าตัดเรื่องเค็มออกไปอร่อย
ส่งมีดมา
มึงหั่นทำไมนะเออกินทำไมก็ได้
ชีสอร่อยนะฮะ
ครับ
เฮ้ยเราว่าโอเคนะ
แต่มันจะแบบมันจะมะเขือเทศอ่ะ
ถ้าไม่มีชีสก็คือไม่กินเลยสรุปมันอร่อยใช่ไหม
กูว่าพอกินได้นะ
แค่นั้นกูก็ดีใจ
กูไม่ชอบมะเขือเทศ
อันนี้ทุกคนกินได้
พวกเราแม่งเก่งว่ะ
กูทำคนเดียว
เอาดีเข้าตัว เอานี่ไหม
นี่
อร่อย
คือดีมาก the best พูดเลย
ของที่เราทำเองแม่งอร่อยขนาดนี้เลยวะ
อร่อยมากครับเพราะเราไม่ได้ทำ
แม่กินกับเนื้อ
ทำได้ไงเนี่ย
มาไฮไลท์
อันนี้ละไฮไลท์
เราให้เจ้าของช่องก่อนนะครับ ซึ่งพูดตรงๆเลยฮะ แป้งแตกนะครับ แป้งแตกแต่แดกเถอะ
beef wellington
โหเนื้อแม่งแบบ นี่หั่นรู้เลยอ่ะ
เฮ้ย
นุ่มนิ่มดี
เฮ้ย
อร่อย
เฮ้ย
mission complete ไหม
complete ป่ะ
ได้
เราชนะ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่กำลังหาประกันชีวิตตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย ห้ามตัดออกนะมึง
เสื้อสวยซื้อร้านไหนวะ
ร้านนี้ไง อะไรนะเจอเอสอะไรนะ
The Classic 38 Company ครับเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นตรงนี้ อันนี้ไม่ได้เป็นประโยคบอกเล่าบังคับ
ถ้าใครรู้สึกว่าเช้าๆมาไม่ตื่นต้องกินกาแฟนะครับทางนี้นะครับพะโล้คาเฟ่ครับ และก่อนนอนทุกคืนนะครับ และก็อย่าลืมนะครับเรเนต้าออร่าพลัส
แล้วเดี๋ยวมีตัวใหม่อัลฟาดีกว่าเดิม ถ้าใครหิวไม่มีเวลากินอัลฟามีควบคุมหุ่นทั้งลดความอ้วนแล้วก็เพิ่มน้ำหนักได้ด้วยครับ
ในตัวเดียวมีอะไรจะเพิ่มไหม
ทั้งโย ทั้งโยงนั่นนะกูตัดออก นี่ทุกคนวันนี้เราก็มาทำ beef wellington นี่ประสบความสำเร็จมากๆ ทุกคนก็คือไปทำตามกันได้ เพราะว่าดูแล้วจากพวกเรานั้นไม่น่ายากนะ
แป๊บนึงไอเขาดูเนี่ยเขาจะทำตามได้เปล่าลำดับขั้นนี่แม่งแบบผิดไปหมดเลย
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน วันนี้ก็ไม่รู้
โอเค
ค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
คลิปหน้าค่อยว่ากันว่าจะทำอะไร
ก่อนทำอาหาร
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้า
ลืมโทรหามีน
เหรอ จะมันปิดไปเลย
โอเค
วันนี้มีนไม่มาเพราะว่า
เท่ากับเมียไม่มี
อะไรเลย วันนี้มีนไม่มาก็มีน
มีเมีย
เมียไม่มี
ไม่ติดภารกิจ
ติดภารกิจอ๋อติดภารกิจก็คือมันกักตัวมันกักตัวอยู่
อ๋อ
ก็คือ
กักตัว
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
นั่นแหละทุกคนเดี๋ยว
เอาว่ามีนไม่มา
แต่ว่าไม่มี นั่นแหละ ทุกคนก็เสร็จแล้ว home cooking ทุกคนก็ประมาณนี้ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้า Nursery Gang จะมาทำอะไรอีก ก็เดี๋ยวค่อยนัดกัน บ๊ายบาย เจอกัน
เฮ้ยโย่
เฮ้ยนี่มึงดู
เฮ้ย
ครั้งนี้อร่อยกว่าทุกครั้งที่มึงเคยมา
มีนอยู่กับใครอ่ะทำไมเงาเป็นงั้นอ่ะ
เงาเด็กๆอะไรอยู่แถวๆไหล่อ่ะ
อ๋ออยู่คนเดียวโอ๊ยโทษโทษผีหลอกเลยเอ้ย
อันนี้คือมันไม่เหลือสภาพ
ไม่เหลืออะไร
ตอนมันสวยๆอ่ะโทรหามึงไม่ติดไง
ทำไมกูยังรู้สึกว่ามันดูอร่อยทุกครั้งที่เราทำกันวะ
มันดีกว่าทุกครั้ง
งั้นมึงรู้แล้วเนาะเพราะอะไร มีนมีอะไรพูดไหม
พอดีเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศก็เลยต้องกักตัวอยู่ ไม่ได้แบบไปร่วมมื้อนี้กับเพื่อน แต่ว่ารอบหน้าเดี๋ยวจะขอแก้ตัว ถ้าเพื่อนยังชวนอยู่
โอเคมึงเจอกัน
ไปเจอกัน บ๊ายบาย
หมดเวลาแล้วบาย